น่ารักมากมายค่ะน้องลิซ่า มีโมเมนต์จากงาน LV มาฝากกันอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นช่วง after party นะคะ ลูกสาวลิซ่าก็คือขึ้นโต๊ะเลยค่ะ ยกแก้วนะคะ มาชนกับพี่ๆที่อยู่ในงานเฮกันใหญ่น่ารักมากมาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยลูกสาวของเราคือเป็น main event ของแท้ต้องใช้คำว่าเป็นแม่สาวปาร์ตี้ลูกแม่มาก อันนี้ก็คือมีการโพสต์จากคนอื่นนะคะ ไม่ใช่น้องลิซ่าแต่อย่างใดโคตรน่ารักเลย แล้วก็นอกจากนี้ค่ะ ก็มีรูปภาพน้องลิซ่านะคะ ที่ถ่ายกับ guest สุดพิเศษ VIP ในงานนั่นเองค่ะ อันนี้ขออนุญาตอ่านชื่อพี่เขาตามเวอร์ภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ คุณทิฟฟานี่ยูเป็น guest แขกสุดพิเศษค่ะ ก็จะเป็นในห้วงเวลา after party นั่นเองนะคะเนี่ยลิซ่า เหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลยอ่ะ เออ ขึ้นโต๊ะเลยหนึ่ง น่ารักมากมายเรียกได้ว่าแจกความสดใสแต่เช้าเลย ลูกสาวของเราก็คือปีนโต๊ะเลยจ้า ดังนั้นในงานมันต้องมีแล้วป้าเฟรมคู่น้องลิซ่าแล้วก็พี่กงอยู่เนี่ย หาแล้วหาอีกยังไม่มีนะคะแม่ น่ารักมากค่ะ โมเมนต์ทยอยปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีอีกก็จะนำมาเม้าท์มอยเป็นการต่อไป เออ ยิมหมูหยองของเราแปลงร่างเป็นสาว party girl ผู้สาวขี้เหล้าขึ้นโต๊ะแล้วหนึ่งน่ารักมากมายค่ะลิซ่าเป็นตัวของตัวเองให้สุดนะคะเจ้าแม่งานเวอร์ต้องบอกเลยว่า main event ขั้นสุดชอบค่ะถ้ามีโมเมนต์มาอีกจะนำมาเม้าท์มอยเป็นการต่อไปค่ะ